ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้พี่ออนจะมารีวิวสีกล่องใหม่นะคะ เป็นของ Paul Rubens นะคะ Oil Pastel นะ สีชอล์กนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ สั่งซื้อมานะคะจากแอป AliExpress นะคะ ที่แปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวกล่องก็จะมีรายละเอียดของสีนะคะ แต่ว่านี้เขาน่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ อ่านไม่ออก ก็ไม่เหมาะกับเด็กเล็กนะคะ ตัวกล่องนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของราคานะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะคะ แต่ว่า กล่องนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เปิดกล่องพร้อมกันเลย อันนี้เขาจะมีเป็นเหมือนเป็นคู่มือเป็นโบรชัวร์นะคะ ให้ดูก่อน อ่า พวกเกี่ยวกับกล่องสีขนาดต่างๆนะคะ รูปวาด เกี่ยวกับตัวสีเองด้วยนะคะ เปิดมาแล้วนะคะ สีมีเอ่อหัวเนี่ยแหลมนิดนึง แต่ว่าก็จะชนตรง ขอบกล่องนะคะ ก็จะมีความแบบบุบมานิดหน่อยเนาะ แต่ว่าดูด้วยตาเปล่านะคะ เนื้อสีมีความเป็นครีมครีมนะคะ แล้วก็ ดูน่าจะลื่นแล้วก็เข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้ ไปพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้ก็หยิบสีแรกมานะคะ เดี๋ยวร่างรูป วันนี้ก็จะวาดรูปปลาหมึกนะคะ ใครที่เห็นรูปหน้าปกแล้วก็จะพอนึกออกนะคะ ตัวสีดูมีความครีมเข้มข้นนะ อันนี้ลงนะคะ ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะคะ แล้วก็ มีความลื่นด้วยนะคะ ระหว่างที่ใช้ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเข้มข้นแล้วก็ลื่น แล้วก็มีความเป็นเนื้อครีมก็จริงนะ แต่ว่าอาจจะเปื้อนมือง่ายมากนะคะ จับนิดเดียวก็จะ เลอะมือ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นแบบ ยิ่งเด็กๆอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่ากล่องนี้เขาเขียนอยู่นะคะ ข้างกล่องว่า เอ่อไม่ไม่เหมาะกับเด็กเล็กมากนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่ใช้นะคะ ก็ต้องอาจจะระวังเรื่องมือเลอะนะ เพราะว่าเนี้ย มันเป็นเนื้อครีมอย่างที่ดู ตอนแรกจริงๆนะ แล้วก็พอจับแล้วก็เปื้อนเลยทันทีนะคะ ลงร่างรูปแล้วก็ระบายแบบคร่าวๆไปแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ อย่างสีแดงเข้มตัวนี้นะ อันนี้ก็ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็มาลองลงกันเลยนะ อันนี้สีแดงก็จะลงเป็นหนวดด้านหลังนะคะ ให้ภาพดูมีมิตินิดนึง อันนี้ก็ลองระบายทับๆดูนะคะ ก็คือสีสดนะคะ สามารถระบายทับกันได้สบายมือมากเลย อันนี้ไม่ต้องออกแรงอะไรเท่าไหร่เลยค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ มันจะแบบต้องคอยหลบคอยระวังเยอะหน่อยนะ มันเป็นครีมครีมนะคะ ก็จะเลอะง่ายมากๆ อันนี้ลองใช้นะคะ สีเหลือง มาระบายผสมดูบ้างค่ะ ก็คือเรียบลื่นสีสดนะคะ ทุกสีเลย มีความเป็นเนื้อครีมทุกสีเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะวาดสัตว์ด้วยสีชอล์กน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แบบจริงจังเลยนะ ก็พี่ออนนะคะมีคลาสเรียนออนไลน์นะคะ ของพี่ออนเองนะคะ On Art Book นะ เป็นตัวทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ที่แปะไว้ให้เลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปกดซื้อได้ที่ ไลน์ Official at on art book นะคะ หรือว่าสอบถามมาได้เช่นเดียวกันทาง ไลน์ เดียวกันนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะระบายพื้นที่ใหญ่ๆได้สบายมือเลยนะคะ แต่ว่าระบายไปเรื่อยนะเนี่ยตัวสีมันก็จะมีความแบบ เอ่อ เอียงไปข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราใช้เยอะ แต่ว่าจะระบายพื้นที่ใหญ่ได้สบายมากๆเลยนะคะ มันลื่นมาก แล้วก็มันสด มันเป็น แบบเราไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะด้วยนะคะ สำหรับพื้นที่ใหญ่ แต่อย่างพวกตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอียงสีนิดนึงเนาะ หรือว่าหาตรงที่มันคมๆนะคะ เข้าไป แซะเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ย้ำเตือนกันอีกทีนึงนะคะ ใครที่อยากจะเรียนวาดสัตว์ด้วยสีชอล์กน่ารักน่ารักแบบจริงจังเลยนะคะ สามารถเรียนได้ที่คลาสเรียนออนไลน์ของพี่ออนเองนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท Official นะคะ แอท on จุด art จุด book หรือว่ากดสั่งซื้อเองก็ได้ใน ไลน์ เดียวกันนี้ค่ะ หากว่าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็มาวาดให้ดูด้วยเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ